กัน
แหมแฟบชนะวันนี้ยางแฟบเชียว
พับกลับบ้านแล้ว กระหม่อมฉันขอเป็นคนช่วยพระพินารัญญาเองพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องมาฮีม
โอ้นี่หรือ อรัญญาคือมาเขา
ผัดหมี่เหรอจ๊ะ
ใส่หม้อปิดฝาด้วยนะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเส้นแข็งอย่างงี้
โดนลม
เส้นมีแข็ง
โอ๊ย โว้ยอย่าไปร้องเคิมตามที่ปวดหัววะ
ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่ เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า ไพร